อ๋อ
เนี่ย
ผลมาอยู่ในตักพุ่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้น ขึ้นไปเอา โอ้
อ๋อ
โอ้มีดีอ่ะ
นี่วะ
นี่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  คือจังหลายอันแต่ละบัดนี้ อันนี้ก็แม่น
อันนั้นก็แม่น
อ่ะอ่ะอ่ะสาธุ
สาธุสาธุ
โอ้โอ้ โอ้ขาสั่น อืม อยู่เพิ่งองค์พระก็มาปีนเอาเนาะ
อันนี้นะ แล้วว่าอยู่ในตัก
อยู่อยู่เทิงกัดกับนี้ติ
แล้วว่าอยู่ในตักเด้
ก็บ่แม่นหม่องเดียวกันนี่อยู่
อันนี้ยังเนี่ยปู่สถานธรรมนะ
อืม
ปู่สถานธรรมขนาดนี้
เฮ้ย เฮ้ยเดือดแท้
เดี๋ยวเอานี่
เอามาห่มๆบ้างค่อยสิอ่านออก
ปู่สถานธรรมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้แอดเดินทางมาที่ สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับวันนี้
ขณะขณะนี้หลวงปู่กำลังเดินตรวจงานอยู่
ปู่กำลังเดินตรวจงานอยู่นะครับ มุงหลังคา
อันนี้เราจะมาตาม
มุงหลังคาก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย
ตามแนวทาง
มุงหลังคานะครับผมก็มีป้ายป้ายอะไรน้อยเนาะ
เดี๋ยวขึ้นได้ก่อน
เต็มจอเดี๋ยวโอ้เอา
ไป เหยียบได้บ่ล่ะ
ยังยังไม่เห็นกำลัง
เหยียบได้บ่ ทาง
ไปอยู่เนาะ
ได้จ้ะได้
ได้เลขบ่ ได้เลขน้ำหลวงปู่บ่
บ่บ่เล่นจ้ะ
เอาเฮ็ดแต่งานอย่างเดียวเตี่ย
ปูแล้ว
ไปไปไปสัน
ทางเบิ่ง
เราบ่เรียนเขาก็บ่ต้องถามไปถามหลวงปู่ดีกว่า
หลังคามุ้งแล้วเนาะครับมุ้งแล้ว
อืม แม่นบ่โอ
ไปทาย้
ผลป้าย
โอ้ไปอันนี้
นี่
น่าจะมี งานเนาะครับเนาะอาจจะจะไปทายให้เบิ่ง พี่น้องจะอ่านเห็นบ่ล่ะคือตัวน้อยแต่อยู่ไกลปานนี้
เห็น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  ขอเชิญ
อ่านว่าจังได
นี่นะ
ขยายเบิ่งเอา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี
อืม
เนื่องในงานพุทธาภิเษกเบิกพระเนตรองค์พระมหาจักรพรรดิทันใจนาคเกี้ยวณสถานธรรมพรหมปัญโยบ้านข่อยหมู่ที่ห้าตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่สิบแปด ถึงสิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะสงฆ์
อีกเนี่ย
นำโดยหลวงตา
หลวงปู่เวิร์น
หลวงปู่เวิร์น
พระอาจารย์ต้อม
พระอาจารย์ต้อมโอ้อันนี้ในในป้ายบ่มีเดี๋ยว
บ่มีท่านพระอาจารย์มหาตุม
อืมครับ
หลวงปู่เมียน
ถ้าจากเดินทางมารวมแต่มาได้เนาะครับเนาะ ตามวันและเวลานะครับ ที่ได้แจ้งที่ตั้งกับ บ้านข่อยหมู่ที่ห้าตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมา
เห็นบ่ เห็นองค์พระบ่
ครับองค์พระยัง ยังไม่เปิดนะครับยัง คลุมผ้าไว้อยู่เนาะ
ยังปิดขี้ผึ้งอยู่
ครับ ยัง
จนกว่าจะพุทธาภิเษกเสร็จ
จนถึง
หลังคายังไม่เสียบ่ปู่
ยังยังบ่แล้วพุ่นยังต่อ
หลังคาก็ เออ ยังต่อไปฝั่งนู้นอยู่เนาะ
ทั้งพุ่นก็ยังบ่แล้ว
มุงมุงส่วนหนึ่งเนาะ
มุงแล้วส่วนหนึ่ง
มุงไปแล้วบางส่วน
มุงแล้วบางส่วนแล้วก็
อ่ะ
บันได
บันไดก็กำลังเฮ็ดอยู่
บันไดกำลังทำ
นี่สร้างเพิ่น เฮ็ดอยู่นี่
ไป
อ่ะ
นายช่างกำลังทำบันไดให้
ขึ้นไปได้ปะ
นะ
มีบางเหยียบบ่ละเฮา
นี่ก็เหยียบคันที่
เหยียบคันที่เท่าไรเนี่ย
เหี่ยค่อยแห้ง
สาม สามครับเออที่สาม
เหยียบคันที่สาม
เออ
มา
นี่แห้งแล้วทั้งนั้นยังไม่แห้ง
ไป มาหอดมาถึงแล้วเฮาก็ต้องได้โชคได้ลาภไปตัว
อืม
อึบโอ้ย
เออนี่เป็นเข้ามาครับ
อึบเอา
เออ
หน้าเที่ยว
ครับ
เป็นซุ้ม หาดูเนาะ หลังจาก เบิกพระเนตรเนาะ
อืม
เปิด
เอาทายทำไป
นี่เบอร์โทรหลวงปู่ พี่น้องอยาก มาร่วมทำบุญเนาะ
อืม
เป็นเจ้าเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคี นะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ สี่เก้าสาม เจ็ดสองแปดเจ็ด
อืม
แล้วก็ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดสองสี่เจ็ดสี่แปด
ศูนย์แปดศูนย์
อ่าพี่น้อง
อยากร่วมทำบุญ
และรับ เจ้าภาพที่จะตั้งโรงทานมาสิ
วันที่สิบแปดถึงสิบเก้ามกราคม
บอกแน่
โอ้
ฮะ
ผู้ใดมีความประสงค์ที่จะ
อ่ารับเจ้าภาพที่จะตั้งโรงทานมาเลยมาสิ
อยากกินลงทานเนาะอยากติดต่อมาได้เนาะครับ
เออติดต่อมา
ปูโชคลาภไปใส่ก็ปู โชคลาภอ่ะ
พูดอยู่ทางพุ่นบ่อยู่ทางองค์พระพุ่นบ่
โชคลาภอ่ะ
โชคลาภ
เออย่างไปเบิ่งดู
นี่
อืม
พุ่นละอยู่ทางองค์พระมหาจักรพรรดิพุ่น
ว่าตั้งใจว่าสิมาเอา
อ่า
ทำยังไง
ภาพนี้เด้อ
นะครับ
ภาพนี้เป็นภาพขององค์เพิ่น แต่ตอนนี้คุมผ้าปิด เทียนไว้อยู่อันนี้ตอนแรกที่สร้างเสร็จที่ยังไม่ได้ปิดนี่เอาไอ้เพิ่นเบิ่งองค์นี่
นี่ปิดไปอยู่เนาะ
เออ
ปิดขี้ผึ้งไม่อยู่
หลวงปู่บอกว่าไป
เดี๋ยวทำพิ พุทธาภิเษกก่อนถึงจะเปิด
ไปเบิ่งเอาอยู่ไส
ฮะ
แล้วว่าอยู่ไสบ้าง
อยู่ตักพระพิฆเนศเอ้ย พระมหาจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดิ
เอาไว้ใส่ผู้ใหญ่แก่นเอาไว้ใส่
เนี่ยเที่ยว เอา เพราะว่าอยู่หน้าตัก นี่พี่น้อง
อยู่ในตักอยู่หน้าตักคุณขึ้นแบงไหนแล้ววะที่นี่
เห็นแล้ว เห็นแล้วเอาถึงบ่ละเฮาบัด <laughs> สูงแต่เดี๋ยวสิบ่ได้ปีน
แค่ไหนล่ะเขาจะเอาได้อยู่บนเทิงอยู่ข้างไหนคุณนะว่า
ยื้อยื้อยื้อ ยื้อถึงบ่
พูดนะว่าอยู่ข้างไหนคุณอันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
พูดอยู่ในตักคุณ
ในตักคุณอ่ะ
อืม
เอ้าอันนี้มันยังไงสั่น
อันนี้ก็สิแม่นคือกันบ่นี่
มันสิหลายอันเถอะละบัด
หืมนี่
แล้วจังได๋สิขึ้นไปเอาได้
คุณเหลียว
ขึ้นขึ้นไป ปีนไปทางข้างได้บ่เอาเอาอันนี้มาเบิ่งก่อนนี่แม่นอันใด
ฮะ
กู วางไว้ให้อยู่หม้องนี้เนาะ
นี่บ่ นี่
อืม
ถ้าว่าอยู่ในตักพูนอยู่ในตักคุณไหม
เอาเขียนไว้ซ้ำนี่
อยู่ในตักคุณดิ
ปีนติบัดนี้
บินแล้วเอ้าเจ้า
บาปบ่ล่ะ
บ่บาปดอกมา
ให้ปีนติไหม
แม่นทางนี้นี่ฮะไปนี่
เอาเอาเนี่ย
เอาขออนุญาตบาดคำเพิ่น
บ่สิปีนขึ้นไปทางข้างนี่ดอกบ่บ่อยากเหยียบขวมมันนั่นเพิ่น
ไป เด้ เอาก็สิ
ขออนุญาตเด้อขออนุญาต
เอา พุ่นมาอยู่ในตักพุ่นเนาะ
เด้ อขึ้น ขึ้นไปเอา โอ้
เอา
โอ้มีดีอ่ะ
นี่วะ
นี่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  คือจังหลายอันแต่ละบัดนี้ อันนี้ก็แม่น
อันนั้นก็แม่น
อ่ะอ่ะอ่ะสาธุ
สาธุสาธุ
โอ้โอ้ โอ้ขาสั่น ได้แล้ว
ให้เราเตียเอาเปิด
เอามาของของมามา
ทางไหน
มาของของมึง
เปิดทางไหน
เปิดอันนี้ก่อนเนี่ยบ่ได้ใส่ซองเงินเอียงอยู่นี่เดี๋ยวอ่านมันก่อนเด้อ
บ่ เอามาจากไหน
เลขคำนวณประจำวันจันทร์ที่สิบหก
เอา
ธันวาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด คือว่าเอียงบวกแปด
อืม
เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
เอา ใส่
เห็นบ่ชัดบ่ สามสองเก้า ให้สลับตำแหน่งด้วย เนี่ยมี
สามตัวมี สามสองเก้า
สามสองเก้า
สลับตำแหน่งก็จะเป็นเก้าสามสอง สอง สามเก้าใช่แล้วเนาะ
เอาสลับสลับกันอยู่ในนี่แหละสามตัวนี่
อืม
สามสองเก้า
สองตัวล่ะ
สองตัวเน้นล่างนี่
เน้นล่างอีกเน้นล่างเด้อพะนะ
ยัง เน้นล่างเด้อ
ตัวใดนะ
หนึ่งสี่
เอา
สองห้า
เอา
โอ้ยสองสี่
เอา
หนึ่งห้า
อืม
สรุปแล้วคือมี หนึ่งสี่หนึ่งห้า
อืม
สองสี่สองห้า
อืม
แต่แต่ปูเขียนเป็นเลขไทยเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องแคป อันนี้เป็น
เอาเธอเบิ่งในเธอเบิ่งในซองนั่นนี่อันนี้
บ่ทันได้เปิดแล้วอันนี้อยู่
ในซองอยู่หลังตักเดียวเนี่ย
อันนี้อยู่อันนี้อยู่หน้าตัก
อยู่หน้าตักอยู่อุ้งมือเพิ่น
แต่แต่ว่าอันนี้อยู่หม่องฐานฐานข้างหน้า
อยู่ อยู่อุ้งมือเพิ่น
แม่น ปิดไปย่างนี้มันเลขอะไรอีกเนาะนี่เนาะ
เอา
เอาพี่น้อง มาเดี๋ยวปู่บอกว่าให้มาเบิ่งอยู่นี่เด้ก็ เอาเลยเดี๋ยว เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อปู่บอกว่าจะ ส่งท้ายปีเก่านี่ คือเป็นซองเนาะคือบ่เขียนว่าเลขซองโอ้
หืม ฮะนี่ตัวใด
บ่มีหยังเลยในซอง
นี่บ่
บ่มีหยัง
นี่จังได
มีแต่ตัวเลขเขียนใส่ซองเลยบ่มีกระดาษบ่มีใส่ไหนอะนะ
โอ้
นี่นะเอาฉีกซองเบิดเลยก็ซั่นเนาะ ฉีกเบิ่งเบิดเลย
อืม
ไม่มีไส้ในเลยเขียนใส่เขียนใส่
เขียนใส่ซองกันติ
แม่นครับเนี่ย
โอ้นี่เอา
เน้นล่างเด้อมันก็ตัวเดียวกันตัวนี้
แท้ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ก็ตัวเดียวกันกับอันนี้ไหม
เออ
นี่ไหม โอ้เราเราเขียนเป็นเลข อาราบิกให้
อืม
เราย่านคนสมัยใหม่เบิ่งเลขไทยบ่ออกแล้ววะนี่เอา
เอานิ่ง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 
เอานิ่งๆดิเอาเอา นี่อันเดียวกันนั่นแหละ
นิ่งนิ่ง อันเดียวกันติ
อันนี้สีสีซองออกแล้วได้ซ้ำนี่กัน
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
แม่น แต่ในนี่มันกันหนึ่งสี่หนึ่งห้าโอ้
ก็หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งห้านี่เด้
สองสี่สองห้า
แต่ว่าอยู่นี่บ่มีสองสี่สองห้า
เออ
เอา
เอาละเดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นแคปดีๆก่อน
ก็บ่หลายตัวดอก
แคปแคปพี่น้องแคปเด้อ
บ่หลายตัวดอกนี่
เนาะ
เอาเป็น อันนี้ ผู้เขียนบอกไว้ว่าเป็นเลขคำนวณ
อันนี้คือสูตรคำนวณ
ประจำวัน
สูตรคำนวณของปู่สถานธรรม
แม่น เอา พอแล้ววะ
สูตรคำนวณนะครับผมเอาพี่น้องแคปเอาเด้อโอเค
พอแล้ววะ เพิ่นสิแบนช่องเด้
เอา
เอาพอละเอาอันนี้เฮาก็สิเก็บไปตัว
เก็บเป็นสถิติไว้
อ่ะ โอเค โอ้เฮียแตกพี่น้อง ปีนลงพระของหันได้ให้บาปเด้อ
วันที่เท่าไหร่นะ
อะอันไหน
นี่คุณคุณพุทธวิเศษอะ
วันที่สิบ อ่าสิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้า โอเคนะครับผม
พี่น้องอยากมาก็เดินทางมาเด้อพี่น้องเดี๋ยว
โอเคนะครับสำหรับ
เอาสำหรับตัวเลขก็
แนวทาง สูตรประจำวันของหลวงปู่สถานธรรมนะครับ
ของ ปูเนาะปูบ่ได้
พี่น้องก็ เอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผม
ปูได้ ไปทางเกี่ยวกับผู้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับเพราะว่า
เอา จดไว้แคปไปเลยนะครับผมสำหรับ
เศร้าเลยนะครับ
ในงวดวันที่
นะครับ
สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาโชค
นะครับ ก็ขอให้
เดินทางมาตอน
ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภ
บ่าย ตอนบ่าย
นะครับต้อนรับปีใหม่กันทุกคนนะครับ
มาเลยเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้นะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
เลขที่ได้นะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับจะไปพิจารณาญาในการรับชมนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ
หนึ่งการกดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จังใดถามมาถามชอบต้องค่อยเอาเนาะคิดถึงอย่าว่า